เลย
วันนั้นเลยเพื่อนเอ้ยเฮ้ยก็เออ
อ่ะจับช่วง เออ
เพื่อนเอ้ยไปขอนแก่นไง
ไปขอนแก่นมา
เออเราก็ ขึ้นรถไฟรถไฟมันเต็ม แต่ความแต่ความแบบมันเต็มเยอะคนขาขาด
ขาดเดินขึ้นมาเลยเดินขึ้นรถไฟ
ขาขาด
คนขาขาด
เดินมาได้ไงวะ
เดินเฮียอย่างเงี้ยอึดอึด
ป๊อกป๊อกคืดเลย
เลยตอนนี้เราเฮ้ยไม่เห็นมีใครลุกวะ ไม่มีคนลุกเลย
ไม่มีคนลุกเลย
เราด้วยความเป็นน้ำใจของลูกผู้ชายไงจ้า
ตัดสินใจ
ตัดสินใจลุก
เป็นลูกผู้ชาย
ลุกขึ้น
อุ้มเขาไปโหน
โอ้โห
เขาทำไง
เขาก็ห้อยอยู่
ใจหมาเนี่ยมึงนี่
เราก็นั่งต่อ
เอาแล้วทำไมคุณไม่ลุกให้เขานั่งล่ะครับ
เอาเขาไม่มีขาเราก็ต้องให้เขาโหนเนี่ย เขายืนไม่ได้
โอ้
แล้วเขาลงไง
เขาลงแล้วก็ปล่อยจับเหวี่ยง เหวี่ยงจังหวะปิ้วปล่อยไป
ต่อไปเลยนะครับ
เอาต่อไปเข้าเลยไป
เฮ้ยเรื่องกูเยอะเลย
อันนี้ทาเพื่อนต่อมีมี
แล้วก็ นินทาเพื่อนต่อในห้องใช่ไหม
เพื่อนต่อเลยแล้วกันเอาเอาเอาถึงเพื่อนต่อกำลังเต้นอยู่นะกำลังเต้น
ไอต่อ
คนนั้นนะครับคนกำลังเต้น
โอ้ไอต่อนะ
อ่าไอต่อไอต่อ
แม่งไม่อยากจะพูด
ไม่อยากจะพูดเลย
โอ้โหอ้าว
แอนแอนนั่นตัวอะไร
ติดสอบติดมขด้วยไม่เอาสละสิทธิ์ไบโอเทค
นี่ครับนี่มาลาดกระบังครับ จงจงมาทำอะไร
ไบโอเทคไบโอเทคนี่คณะอะไรครับ
เทคโนโลยีชีวภาพ เฮ้ยมึงถ่ายมึงบ่อยเลยเฮ้ย เออ
อ่า
เป็นคนเป็นคนเฮฮาครับ
นี่ฮะ
จมูกใหญ่
จมูกใหญ่
เกี่ยวไปเลย
หน้าเหมือนใคร
หน้าเหมือนหน้าเหมือน ไม่รู้จมูกเหมือนชมพู่ชมพู่
เห็นเขาว่าแฟนเห็นเขาว่าแฟนรวย
ชมพู่อารยานะ
มึงจับทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ โอ้ได้แฟนดีครับคนนี้
ตรวจเหี้ยอะไร
แต่อีกไม่นานหรอกครับ
น้ำเหี้ย
อีกไม่นานแต่งงานกัน
อาจจะโดนอาจจะโดนเพื่อนเพื่อนสนิทสวมเขา
เฮ้ย แล้วเพื่อนสนิทคนนั้นคือใครครับ
แถวนี้แหละ นั่งอยู่เนี่ย
อ๋อ
อ่าอีกคนเลยอีกคนเลย ไอ้ ราเมศราเมศ
อ่าราเมศ
คนนี้ใจดี ใจดี ว่ามันจะนานไปไหมวิดีโอเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเหลืออีกห้าสิบเจ็ดนาทีมึงถ่ายเล่นเลย
สาวสุราแอบชอบมันเลยนะสุรามี
ราเมศ บ้านรวยเจ้าของหมู่บ้านลุงนิรันดร์ อันนี้ตอนนี้กำลังจะสร้างหมู่บ้านเป็นเป็นของตัวเองละ พ่อพ่อเขาแยกออกมา แถวอยู่แถวหัวทะเล เดี๋ยวพอเราเรียนจบแล้วเราก็เตรียมซื้อได้เลย
ซื้อหมู่บ้าน
ซื้อบ้านนี่ซื้อบ้าน เวลามีงานอะไรบอกราเมศตลอด ช่วยออกตังค์ บอกว่าเดี๋ยวเก็บคืนให้
พอถึงเวลาจริง
คืนไม่คืน ไม่เคยได้เลย
แล้วเขาไม่ขาดทุนเขาไม่โกรธเหรอครับ
ไม่ไม่โกรธไม่โกรธกัดฟันกัดไม่โกรธไม่โกรธ
เอาผมว่าเราพูดถึงราเมศแล้วเราลองมาพูดถึงคนที่มีฐานะพอๆกันเลยครับรู้จักคุณจ้าไหมครับ
โอ้คุณจ้าคนนี้ใจดีครับ
เอาพูดถึงเลยครับเต็มที่
รอใจดี
โอเคครับ
perfect man
เยี่ยมครับ
เอ๊ะได้ข่าวว่าจะจะแบ่งจะแบ่ง
จ้าจ้ามือบังกล้องจ้า
ถ้ากวนตีนกูกดตัดอะ
จ้ามือบังกล้อง
จะเอา
ไม่บังไม่บังไม่บังดูอยู่
ก็จะให้ คนนี้ใจดีจริงๆจะให้แฟนเพื่อน
เฮ้ย
จะให้แฟน แฟนกับเพื่อน
ฮะ
ว่า
ยกแฟนให้เพื่อน
เออจะยกแฟนให้เพื่อน
เอ้ยไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ยินมาอย่างนั้นนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
มันมีเพื่อนคนหนึ่งครับ
มีเพื่อนคนหนึ่ง
ใจดีมาก
ใจดีมาก
มึงก็หันกล้องมาหาเลยเฮ้ยเออไอคนนี้เลยครับลุกขึ้นมา
ครับผม
เขาบอกเขาจะยกแฟนให้ผม
กูอีกแล้ว
หลายคนด้วยน้ำว้าว่าไงน้ำว้าเนี่ย
เฮ้ยกล้อง
กักแล้วกักอีกเนี่ย
โอ้
ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
หันมาทางนี้สักนิดนึงจ้า
หาย คนนี้กักเก่งมากเลยบอกตรงไล่ชื่อมาตั้งแต่ออยออยเล็กออยใหญ่
หันมาทำไม
มองมองกล้อง
เฮ้ยอย่าพูดเดี๋ยวเขามาดู
มองกล้องมองกล้อง
มองกล้องมองกล้องหน่อยพี่มองกล้องเออ
ออย ไอใหญ่อยู่อาสัม
ออยไหน
เฮ้ย
ออยเล็ก
อ๋อเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
ออยเล็กอยู่สารคาม
เออ
เฮ้ยนครพนมนครพนม
นครพนมอยู่หลายที่น้องเจี๊ยบ
สองละสองละ โอ้ตายแล้ว
โอ้โหสาม
น้องจูน
โอ้ไอจูนไหนวะ
ไม่รู้ ประเมือก
สมหมาย
โอ้ย